มาทุกคนวันนี้เราพบเกม Midas Fortune กันนะทุกคนนะวันนี้เราเอาทุนมา 10,000 บาทกันนะทุกคนนะไปครับ bet 50ครับหมุนไล่ดวงกันไปก่อนนะทุกคนนะ มาดูกันดิเอ้ยไม้แรกก็มาเลยว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่องนะทุกคนนะเราหมุนไล่ดวงกันไปก่อนนะทุกคนนะไปครับมาดิ ไหลไปหรือเปล่าไหลปุยเปล่าโอ้โหยังนะทุกคนนะไปครับมาดูดิจะมาหรือเปล่านะทุกคนนะ เน็ตก็หน่วงหน่วงยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ สงสัยดวงจะดีมั้งแบบเนี้ยมาดูกันดิ ไหลปุยดิไหลโอ้โหเน็ตโอ้โหอะไรวะเนี่ยไปต่อครับมาดูกันดิ มาครับมาโอ้โหยัง ไม่มาอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยมาหน่อยดิมาหน่อยมาไหลไปดิ มาดิเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ มาดิมาดิเน็ตเน็ตเน็ตมาดิ มาดิเสกมาแล้วนะทุกคนนะโอ้โหจังหวะนี้ครับคูณ5มาดิมาดิ525นะทุกคนนะมาดิไหลต่อครับมาครับไหลหรือเปล่าต้องไหลแล้วจังหวะนี้ตกลงมาดิลูก ไหลปุยหลุยไปมาดิครับทุกคนคูณ8ไปครับมาดิ620นะทุกคนนะเอาเรื่องจัดอยู่นะโอ้โหเสกมาอีกแล้วโอ้โหไหลต่อไปดิมาดิคูณ11มาดิ เอาเรื่องจัดอยู่นะทุกคนนะ สุดจัดเลยครับรอบนี้โอ้โห ไหลนอกมาดีนะทุกคนนะก้อนโตไปดิ1,300มานะเอาเรื่องจัดอยู่นะทุกคนนะไปกันต่อครับ เสกมาอีกแล้วนะทุกคนนะหูเข้าดีจัดเลยนะไหลนอกนะทุกคนนะรีบตามกันมาได้นะทุกคนนะเกมนี้กำลังมานะทุกคนนะใครอยากตามใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะมาดิโอ้โหเต็มหน้าดิรอบนี้จังหวะนี้มาดิโอ้โหคูณ10ครับมาดิ4,500โอ้โหกำไรเน้นๆนะทุกคนนะโอ้โหวันนี้เฮียขอพอแค่นี้นะทุกคนนะ ใครอยากตามลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนนะรีบตามกันมานะทุกคนนะวันนี้เฮียขอไปถอนก่อนแล้วกันนะทุกคนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ